ให้นักเรียนอ่านเศษส่วนด้านหน้าพร้อมกันค่ะ
เศษ3ส่วน6เศษ3ส่วน9เศษ3ส่วน8เศษ3ส่วน5
เยี่ยมมาก นักเรียนอ่านเศษส่วนได้ถูกต้องนะคะ แต่มีบางคนอ่านผิดมานิดนึงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าส่วนมากอ่านได้ถูกต้อง ต่อไปจะสุ่มเลขที่ 7 ใครคะออกมาเลย ให้เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปหามากค่ะ เอาน้อยไปหามากค่ะอโปถือดีๆค่ะ เรียงจากน้อยไปหามากค่ะ ก่อนเรียงอ่านเงื่อนไขนิดนึงนะ คุณครูจดให้แล้วนะคะ บนกระดานว่าให้อ่านยังไง เวลาเรียงลำดับ เรียงจากน้อยไปหามากค่ะ นักเรียนดูช่วยกันดูค่ะว่า เพื่อนเรียงลำดับได้ถูกต้องไหม ถูกไหมคะ ถูก ดังนั้นอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบ อ่านเศษส่วนค่ะ
เศษ3ส่วน9เศษ3ส่วน8เศษ3ส่วน6เศษ3ส่วน5
ปรบมือหน่อย เก่งมากๆเลย